อดสาเที่ยวทางน้อย นานดลหวังฮุ่ง ใจเฮาเพียรดุงดันยังสิแจ้งสว่างไส อาทิตย์ที่ผ่านมา ข้อยขนกล้าจากนาโคกหนองตุบ้านบูรพา ไปดำนาอยู่บ้านม่วง แล่นผ่านเส้นทางบ้านอาด ขลุกขลักแหน่บางช่วง ดำนา 4 ไร่ ใช้กล้าประมาณ 700 มัด เพิ่นว่าข้าวสิงามเบิ่งไปแต่กล้า ฟ้าสิดีเบิ่งตั้งแต่ไฟในเตาเนาะพี่น้อง ย่องไว้ หวังหมากหวังฮวง ผ่านไป 1 อาทิตย์ มื้อนี้มาย่างเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ เบิ่งแล้วเป็นทรงคือในตา น้ำท่าก็พอดีพอดี กกข้าวซุนซอนกอหน่อเขียวพวมตั้งพู้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย ข้าวและน้ำของคู่เทียมกัน แต่บางบันเคยทำย่างนำฮอยข้าวเนาะพี่น้อง สมัยแต่กี้ ย่างคันแทนาไล่ควายบักตู้เล็มหญ้า ฝนตกรินปอยๆ เด็กน้อยเล่นน้ำแจไฮ่นา บ่ายมาอีแม่ดกกล้า อีพ่อไถนาไว้ นำงานนา ฮวกน้อยแตกสวดๆ พากันส้อนไปอุอ่อมใส่ผักกะแยงหอมๆ มันก็เป็นวิถีการดำเนินชีวิตสืบฮอยต่อรุ่นเนาะพี่น้อง อาชีพชาวนา เอาสันหลังก้มงมดินปิ้นเหล่า หวังหนุนเผ่ากอบเกื้อจุนเจือเลี้ยงหมู่คน ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ นิยามคำว่า หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน หากินสืบมื้อไปเนาะพี่น้อง เฮ็ดนาทุกมื้อนี้ก็บ่คือแต่เก่าหรอก มื้อเดียวก็เสร็จ รวดเร็วทันใจ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากคือแต่กี้ สมัยก่อน การเฮ็ดนาเป็นขั้นเป็นตอน เอาแฮงโฮมซ่อยกันจนแล้ว ทุกมื้อนี้ การเฮ็ดนาปั่นมื้อเดียวก็แล้ว คนจ้างนอนไขว่ขาถ่าอยู่บ้าน ถ้านาบ่งามมีข้าวดีดข้าวนก ก็จั่งมาจบอยู่ที่เรื่องจ้างดำ ยุคสมัยเปลี่ยนไปหลาย ความสะดวกสบายก็เพิ่มขึ้น หยิบหยังจับหยังเฮ็ดหยังเป็นเงินเป็นทอง บ่มีให้เห็นดอกควายด่อนควายตู้มาคาดแอกไถนาคือแต่กี้ มีแต่เทคโนโลยี รถไถน้ำมันคูโบต้า ครองไฮ่ครองนาเบิดสิ้นแล้ว งัวควายเลี้ยงให้กินหญ้า คาคอกไว้ขาย ทุกสิ่งเหล่าล้วนมีค่าคณาคุณ บ่ได้สูญเสียไปมอดไหม้เบิดค่า แม้แต่ช้างม้างัวควายเฒ่า เขางายังห้อยคือ เฮาได้ติดมือเอาชื่ออ้าง ดีชั่วไว้คู่เทียม มื้อนี้มีเวลา เลยมาเว้ามาจา ข้อยมักอยู่กับธรรมชาติ มักสันโดษ เป็นคนลุยๆ ถึงไหนถึงกัน บ่ด้อยค่า บ่ดูถูกไผ ทุกคนต้องการแสวงหาความสุขความสบาย นอนดินก็หลับ นอนเตียงก็อุ่น พักกายพักพิง เป้าหมายคนเฮาคือความสุขความสบาย แต่แตกต่างที่การดำเนิน ชีวิตคนเฮามีขึ้นมีลง แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไป สุขสำบายสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง